วันนี้ Let me ask อยู่ที่สนามฟุตบอลของPFC นนทบุรีนะครับ วันนี้เรามีนัดสัมภาษณ์ ไว้กับโค้ชผู้สอนฟุตบอลคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยให้เขาทำงานเสร็จก่อนแล้วเราจะไปดูว่าเราจะสัมภาษณ์ใครแล้วก็เรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตามไปดูครับ
สวัสดีครับ อันนี้ฝ่ายมีเดียนะครับ ชื่ออะไรครับ
เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะครับ เราลองดูเส้นทางของเขาลองดูวิธีการคิดของเขาแล้วก็หลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเพื่อมาเก็บใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะก็หวังว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ตั้งใจทำให้ดีทั้งในห้องเรียนและภาคสนามโอเคนะครับ ก็เชิญพี่โมดเลยครับ เปิดตัวพี่โมดหน่อย
สวัสดีครับมีประสบการณ์ในด้านต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลก็แล้วแต่นะครับ หลายๆคนมานี่ก็มีจุดมุ่งหมายที่ดีใช่ไหมครับ มาจากต่างจังหวัดด้วยใช่ไหม แล้วก็เป็นเด็กด้วย เป็นเด็กด้วยยังไม่โต แนะนำตัวให้พี่ได้รู้จักหน่อยครับพี่พิภพ อ่อนโม้นะครับชื่อเล่นชื่อโม้ครับผม ทีละคนเลยนะครับ
ชื่อธีรวัฒน์ จันทร์ ชื่อเล่นชื่อเก่ง อายุ16
อายุ
สวัสดีครับ ชื่อศศวัฒน์ ไชยแสง ชื่อเล่นชื่อเซฟ อายุ16
ก็เริ่มต้นการใช้ชีวิต จากเด็กนะครับ บ้านๆนะครับ ก้าวเข้าสู่นักฟุตบอลอาชีพนะครับจะเตรียมความพร้อมแบบไหนนะครับ ประวัติการเดินทางบน สายของฟุตบอลนะครับ ไปดู ที่ เริ่มต้นเลยนะครับก็เล่นสโมสรฟุตบอลอาชีพนะครับกับ BC เทโรศาสนะ ก็ปีนั้นนะครับเป็นปีแรกที่ได้เล่นใน ลีกสูงสุดนะครับไทยลีกนะครับณตอนนั้นนะครับมีไม่กี่ทีมนะครับเล่นชลบุรีนะครับเริ่มชลบุรีตั้งแต่ ประมาณ 20 ปีนะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นที่กลับมา จากเทโรพี่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้า มีความรู้ ในการที่จะ เป็นอาจารย์หรือเป็นผู้สอนที่ดี ในมุมมองของพี่ ประสบการณ์ในด้านฟุตบอล จะเล่น เป็นสำหรับพี่นะ ถ้าคนคนนั้นน่ะเขา เป็นนักฟุตบอลมาก่อน มีประสบการณ์ และอีกอย่างหนึ่งเขามีความรู้ พี่โมคิดว่า เขาจะได้เปรียบคนอื่น เพราะว่าเขาเป็นนักบอล ประสบการณ์ในด้านฟุตบอลเขาดี เขารู้ ในเรื่องของ หลายๆอย่างในสนามฟุตบอลสถานการณ์ต่างๆวิธีการปฏิบัติตัววิธีการเป็นอยู่วิธีการ ไปสู่ อันนี้เป็นนักฟุตบอล แต่ถ้ามีความรู้ด้วยล่ะ ไม่หยุดเรียนรู้ด้วยล่ะ คนคนนั้นเขาจะเป็นยังไง บวกแรงมาเลยนะครับจากนักฟุตบอล ประสบการณ์ที่ผ่านมากับความรู้มาผนวกกันมาบวกกันยิ่งทวีคูณ ฝึกซ้อมให้ตั้งใจมุ่งมั่นนะครับ กับการทำนั้นๆนะครับ การฝึกซ้อมที่ดีเนี่ยครับก็เชื่อฟังผู้ฝึกสอนนะครับทำด้วยความตั้งใจนะครับอดทนนะครับมุ่งมั่นกับมันนะแล้วทำบ่อยๆทำให้ชินนะครับ
เสียบอลพี่โมมี mindset ยังไงครับ
พี่โมเสียบอล พี่โมไม่สนใจอะไรพี่โมก็จะเอาบอลคืน อันนี้ก็ประมาณ20 20ครับ20 20 20 20 อันนี้ไม่มี
ขอบคุณงานมา มันจะมี
พี่โมไหน เอาบอลสองใบเร็วบอลสองใบ คนถือเสื้อถือบอล มาเร็ว ไม่ได้มาที่เดิมมาที่เดิมใครทำออกมาเป็น ใครทำออกมาเป็น แตะบอลแตะตัวเปลี่ยนโอเคไหมครับ โอเคแล้วบอลสองใบ ซ้อมเล่นอัพ บอลฝึกมองนะครับฝึกมองกลางอากาศเท้ามองโอเคไหมครับ พร้อมเริ่มอัพ ตัดสินใจใช่ไหมลูกมองเสร็จแล้ว มีบอลทำอะไรคู่ต่อสู้เข้าไม่เข้าใช่ไหมครับเราจะส่งเราจะพานะครับ มองวิเคราะห์และตัดสินใจเลือกใช้เทคนิคนะครับเราจะส่ง หรือเราจะ control โอเคไหมครับ พร้อม เริ่มครับ หนูมาอย่างนี้หนูรู้ไหมว่ามีหรือไม่มีคู่ต่อสู้ใช้จินตนาการด้วยในจังหวะที่ขยับมาเอาบอลปั๊บเช็คข้างหลังหนูส่งเสร็จแล้วตบในจังหวะตบเสร็จนะครับมองคู่ต่อสู้นะครับเปิดลำตัวนะครับยืนเปิดลำตัวรับบอลเท้าไกลมาปั๊บกระแทกโอเคจับเท้าไกลปุ๊บ control และจบ ให้เร็วโอเคไหมครับ จับบอลเท้าไกลแล้วจบให้เร็วลูกเรียก โอเคไหมครับพร้อม
ผมเล่น ทำต่อเนื่องนะ
หลายๆคนมีความสามารถเลยลูกนะครับ หนูลองหลับตาสิ หลับตาหลับเลยเดินไปเดิน เราเดินหลับตาเดิน เดินมาหาพี่หน่อย แม่น รับ โอเคหยุด อาลืมตา ขอให้เดินมาหาพี่ทำไม มองเสร็จเกิดการวิเคราะห์และตัดสินใจเรื่องใช้เทคนิค เมื่อหนูมองเกิดหนูมีเทคนิคที่ดียิงส่งลงยิง วิเคราะห์มองวิเคราะห์ต่างๆขอบคุณมากที่ทุกคนตั้งใจและมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมพี่โมยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับถ้ามีโอกาสพี่โมจะมาอีกนะครับ พี่โม อยากบอกแล้วนะครับว่าพี่โมเป็นเพื่อนสนิท รักกันเรียนด้วยกันมาตลอด แล้วก็อยากร่วมอยากพัฒนานะครับกับเยาวชนที่มีความมุ่งมั่นและอดทนอยากที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีในอนาคต เป็นนักฟุตบอลอาชีพเป็นนักฟุตบอล เป็น ถ้าเป็นนักฟุตบอลไม่ได้มันมีหลายอย่างนะครับที่นี่มีหลายอย่างนะครับ นักวิเคราะห์กรรมการนะครับนักฟิตเนสนะครับเรียนรู้กันไปนะครับเส้นทางนี้มันแตกแขนงได้หลายแบบได้หลายอย่าง ขอบคุณศูนย์ฝึกของโค้ชโจด้วยครับที่ให้เกียรติผมนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ วันนี้ที่เราจะสัมภาษณ์ก็คือเพื่อนผมเองนะครับเราไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มา ทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในศูนย์ฝึกฟุตบอล TFC นนทบุรีที่นี่ ก็แนะนำตัวเองก่อน
ครับผมพิภพ อ่อนโม้ครับผมครับเป็นโค้ชนะครับบริเซนครับตอนนี้ทำทีมฟุตบอลอาชีพอยู่ที่ชลบุรี FC ครับ
ซึ่งล่าสุดนี้ทำระยองใช่ไหมที่ได้
ระยอง ครับผม
ขึ้นชั้น
ได้ชนะเพลย์ออฟครับได้เลื่อนชั้น
นอกจากทำขึ้นชั้นแล้วได้อะไรไหมได้เงินได้ทองมาบ้างไหมหรือว่า
ได้เงินได้ทอง มันเป็นสิ่งพลอยได้ครับได้ในเรื่องของความรู้และประสบการณ์ที่ดีครับในการ ทีมอาชีพนะครับว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะมันช่วยอะไรเราได้บ้าง
เดี๋ยวก่อนเราจะเข้าคำถามหนักๆเอาแบบสบายๆก่อนนะวันนี้มาเรียน TFC นนทบุรีเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับที่เห็นในเรื่องของความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่ดีครับที่ในการพัฒนาเยาวชนไปสู่เส้นทางอาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอล นักฟิตเนสโค้ชหรือว่า นักกายภาพกรรมการก็แล้วแต่ครับอยู่ที่ความสามารถของเด็ก
หลังจากที่ อบรมในห้องเมื่อกี้แล้วก็ลงมาในภาคสนามแล้ว มีแววไหมสำหรับเด็กในศูนย์นี้ผมคิดว่า
เห็นแล้วก็ มีแววครับมีแววครับมีแวว
มีแววไปทางที่ดีหรือไม่ดี
ที่ดีที่ดีครับที่ดี ก็เติบโตตามวัยครับ
อันนี้เราจะค่อยๆเข้ามาในคำถาม เกี่ยวกับฟุตบอลนะเพื่อจะแชร์ไปให้กับโค้ชอีกหลายๆคนที่ติดตามช่องแล้วก็ดูอยู่นี้ เอาเรื่องของตัวเองก่อนดีกว่าประวัติส่วนตัวคร่าวๆจากเริ่มต้นจนมาถึงวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็เป็นเติบโตมาจากชลบุรีอยู่แล้วครับเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับจบจากอัสสัมก็ ศรีปทุมครับแล้วก็มาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับบีซีเทโรศาสนะครับผมแล้วก็ชลบุรีครับแล้วก็ ทีมชาติด้วยนะครับหลังจากเลิกเล่นก็เป็นโค้ชทีมชาติอายุ17 ปีครับหลังจากจบทีมชาติอายุ17 ปีก็ต่อเนื่องเลยนะครับเป็นโค้ชระยอง FC ครับผมแล้วก็กลับมาเป็นโค้ชของชลบุรี FC
ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดที่ไคลแม็กซ์ที่สุดแล้วนะในเรื่องของการเป็นโค้ชนะผมว่าเป็นที่ไหนคงไม่เท่ากับเป็นที่ชลบุรีนะสำหรับโค้ชบอลโมใช่ไหมเจ้าชายฉลามชล
ครับ ครับ ฉลาม
ตอนนี้ก็ต้องจากเจ้าชายเป็นอะไรแล้วตอนนี้ตอนเป็นโค้ชนี่ก็ต้องเป็น
เป็นเจ้านาย
เจ้านายฉลามเอาเราลองดูเราให้กำลังใจกันดูก็เดี๋ยวจะติดตามผลงาน
ครับ ครับผม
โอเคแล้วก็ในฐานะของที่เป็นโค้ช
ครับ
ฟุตบอลมาเนี่ยในมุมมองของฟุตบอลของตัวเองเนี่ย
ครับ
ในฐานะผู้เล่นก่อนนะในฐานะผู้เล่นมุมมองของฟุตบอลตัวเองเป็นไงบ้าง
ก็เป็นคนที่มีความอดทนครับเป็นคนที่มุ่งมั่นและก็ทุ่มเทนะครับกับฟุตบอลนะครับ
แล้วก็ในฐานะที่เป็นโค้ชอ่ะฟุตบอลของตัวเองในมุมมองตัวเองเป็นไงในฐานะที่เราเป็นโค้ชอ่ะ
ในมุมมองของการเป็นโค้ชเนี่ยครับมันแตกต่างจาก การเป็นผู้เล่น ก็คือในการมีคน ในเรื่องของความรู้ด้วยนะครับที่ต้องมีและประสบการณ์ด้วยนะครับประสบการณ์นี้จะช่วยในการเป็นโค้ชได้มากๆ
ประสบการณ์หมายถึงว่าประสบการณ์ที่เราเคยเล่นเองถูกไหม
เล่นเองด้วยแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของการทำทีมด้วย
ลองยกตัวอย่างประสบการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเองแล้วไปใช้สำหรับการเป็นโค้ช
ก็คือในการเล่นเองมันจะ รู้ในเรื่องของ สถานการณ์ต่างๆในสนามนะครับในการเล่นนะครับว่าเกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับเราจะมีทริคหรือว่า secret ความลับต่างๆเนี่ยที่จะมาสอนนะครับ ลูกทีมของเราเนี่ยแบบไหนแล้วก็ในเรื่องของ อารมณ์ของนักฟุตบอลนะครับที่เราต้อง จับตามองเป็นพิเศษนะครับ
เราจะรู้เลยว่าไอเด็กคนไหนกำลังโมโหเราอยู่หรือกำลังด่าเราในใจอย่างนี้ใช่แบบมีไหมประมาณนั้น
เรา เคยเป็นอย่างไรอ่ะ เราเคยเป็นอย่างไรนะครับเราก็เอามาใช้กับการเป็นโค้ชได้นะครับในมุมมอง
ที่เราเคยแอบด่าโค้ชในใจก็มีถูกไหม
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
เป็นคนดี
เป็นคนดีนะโอเค แล้วคราวนี้จากที่เคยไปทำทีมชาติเยาวชน บ้านเรามาทีมชาติU17เนาะ
อ่า
เรามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ ฟุตบอลเยาวชนบ้านเราบ้าง
ก็เด็กๆของเรามีความสามารถครับมีความสามารถการต่อยอดของเด็กๆก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับแต่ในเรื่องของ การพัฒนาในช่วงวัยต่างๆนะครับความรู้ของทรัพยากรบุคคลของประเทศชาติเราเนี่ยครับก็ มันก็มีอย่างต่อเนื่องเพราะว่าสมาคมของเราก็เน้นในเรื่องของความรู้พื้นฐานของโค้ชตอนนี้ผมว่าดีนะครับดีเพราะว่ากระจายไปทั่วแล้วนักบอลเก่งๆเยอะนะครับทัวร์นาเมนต์เราอาจจะในเรื่องของทัวร์นาเมนต์ที่เป็นหลักจริงๆนะครับที่เป็น main จริงๆเนี่ยมันยังน้อยอยู่ครับแล้วก็การแข่งขันมันจะเห็นกันเยอะมากแต่ทัวร์นาเมนต์หลักๆ major มันจะมีน้อย
คืออันนี้ถ้าจะให้ฝากก็คือจะฝากเรื่องพวกนี้ในการที่จะไปพัฒนาวงการฟุตบอลบ้านเราเนาะถูกไหม
ครับไม่ได้ฝากหรอกครับก็แชร์ในเรื่องของความคิดส่วนตัวนะครับ
ก็แชร์ดีกว่านะแล้วก็แชร์ดีกว่า
แชร์ไม่ฝากครับ
ไม่ได้ฝากใครนะ
ไม่ได้ฝากใคร
ก็อ่ะลองฝากใหม่ก็ได้จะฝากที่จะให้แบบ
ฝากก็คือ
ในการพัฒนาเยาวชนที่
ผมว่าในมุมมองที่ดีอะครับของผมเนี่ย
บ้านเรา
ผมชื่นชมมากๆกับการที่ สมาคมฟุตบอลไทยนะครับที่ ไป ให้โฟกัสตรงความรู้ของทรัพยากรบุคคลก็คือโค้ช instructor หรือว่าอะไรครับที่ไปสอนที่ให้ความรู้เขานอกจากเขาจะมีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลแล้วเขามีความรู้ด้วยผมว่ายิ่งทวีคูณในเรื่องของ ศักยภาพในการไปสอนเยาวชนได้เนี่ยมากๆครับแล้วจะเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้มีนักเตะ เขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรต่างๆที่มันต่อยอดขึ้นมาเป็นกำลังหลักของชาติได้
เป็นทรัพยากร
ใช่ใช่ทรัพยากร
ที่มีคุณภาพในการให้อย่าง head coach ในยุคต่างๆเนี่ยได้เลือกได้เยอะขึ้นถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดี
ได้เลือกใช่ได้เลือกครับ สิ่งที่ดี
สำคัญคือเรื่องของทัวร์นาเมนต์ที่บอกเมื่อกี้ที่บอกว่าทัวร์นาเมนต์ในการที่จะต้องทำให้
ที่มันมุ่งเน้นพัฒนาจริงๆใช่ครับ
ทัวร์นาเมนต์ที่ major มากขึ้นถูกไหมที่แบบไม่ใช่เป็นคล้ายๆเหมือนกึ่งเดินสายอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แบบ ชูถ้วยแล้วว่าประสบความสำเร็จแล้วผม ชอบที่จะเห็นเด็กที่พัฒนาครับ
ก็ในมุมของการเป็นโค้ชที่เราอยากจะฝากไปถึงน้องๆผู้ปกครองเองเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาในด้านต่างๆเนี่ยเราคิดจะฝากอะไรให้กับผู้ปกครองกับเด็กๆตรงนี้บ้างเพื่อที่จะก้าวไปเป็นนักบอลอาชีพหรือจะเข้าไปติดทีมชาติในอนาคตตรงนี้เราคิดว่ามี key อะไรบ้างที่สำคัญในการที่จะฝากของให้เป็นโฟกัสพิเศษ
ครับ
โฟกัสพิเศษ
ก็ณตอนนี้สื่อการเรียนรู้มันง่ายมากๆครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากในเรื่องของ เขาอยู่เด็กๆเขาอยู่กับโค้ชหรือว่าอยู่กับ academy หรือว่าอยู่กับที่ หลายๆที่อยู่แค่ประมาณ2 ชั่วโมงนอกเหนือจากสถาบันแห่งนี้นะครับ ก็เด็กๆที่อยู่ส่วนมากจะอยู่กับครอบครัวซะมากนะครับ ครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับจะ ปลูกฝังเขาในสิ่งแบบไหนนะครับจะปลูกฝังเขาไปในทิศทางไหนนะครับมันอยู่ที่ผู้ปกครองมากๆครับ เริ่มต้นนะครับน้องๆก็คือ เทคนิคอยู่แล้วครับเทคนิคครับเลี้ยงส่งยิงอยู่แล้วในเรื่องของส่วนตัวของนักฟุตบอลนะครับ ก็ในตรงนั้นก็ต้อง ฝึกฝนด้วยนะครับแล้วก็ต้องมี โค้ช ให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ เริ่มต้นตรงนั้น
ก็เป็นเรื่องเทคนิคเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าอย่างน้อยก็คือให้เขาเรียกอะไร
ครับเรื่องเทคนิคครับ เทคนิคนะครับมองครับวิเคราะห์ตัดสินใจนะครับผมจากการเริ่มต้นในการพัฒนาเด็กๆนะครับ
แล้วก็มาเป็นองค์ประกอบที่จะไปเป็นองค์ประกอบแรกๆในการที่จะพาตัวเองไปอยู่ในสังคมฟุตบอลจริงๆแล้วก็ไปคัดในโรงเรียนต่างๆนั่นก็คือเทคนิคเป็นอย่างแรก
ครับ ครับ
อันนี้มาในข้อสุดท้ายที่อยากจะถามก็คือถ้า
ครับ
ให้เราคิดถึงคำแค่3คำที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยในมุมมองของพี่บอลโมเนี่ย3คำนั้นมันคืออะไร
ไม่ได้คิดเลยเนี่ย
ไม่ได้คิดเลย
ได้ตอบเลยนะ
ตอบต้องตอบเลยแบบมันต้องอยู่ในใจแล้วมันต้องอยู่ในใจ
เอา เดี๋ยวผม inbox มาตอบได้ไหม
ขอด่วนแบบให้ตามตัวเลย
ฟุตบอลของผมก็คือ ชีวิต นะครับและความ
คำแรกคือชีวิต
ชีวิตนะครับชีวิตนะครับความสุขนะครับ
ความสุข
ครับความสุขแล้วก็ความสำเร็จครับ
ความสำเร็จถ้าให้นิยามมัน3คำนี้ลองอธิบายสั้นๆ
ครับชีวิตของ ในตัวผมครับ เกิดมาก็ มันทั้งชีวิตอยู่แล้วครับ ไม่ว่าเป็นนักเตะโตมาก็เป็นโค้ช แล้วก็เล่นเป็นโค้ชผมก็ยัง เล่นบอล ก็มีความสุขกับฟุตบอลแล้วก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
โอเคครับก็ขอบคุณมากสำหรับการมาเยือนในครั้งนี้ก็ได้สัมภาษณ์เริ่มต้นไปด้วยนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวหน้าจะได้มาได้คุยกันอีกก็ขอบคุณมากสำหรับที่มาเยือนแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเรื่องของแนวคิดดีๆสำหรับน้องๆที่ ได้ฝึกไปแล้วด้วยแล้วก็แนวคิดดีๆสำหรับการแชร์ประสบการณ์ให้กับสำหรับคนที่จะเป็นโค้ชในอนาคตนะครับนี่ก็คือเป็นจุดเหมือนกันก็หวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คนที่อยู่ในวงการฟุตบอลนี้อีกต่อไปแล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราได้ ดูได้ฟังกันอีกนะครับก็หวังว่าคราวหน้าเราจะหาคนที่มีประสบการณ์มากๆมานั่งคุยกันแบบนี้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน SPR ใน EP หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
โอเค
ครับ โอเคครับโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ